สวัสดีครับ นะฮะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นการบริหาร ขาหนีบ นะครับในท่านั่ง คุกเข่าชันเข่านะครับโอเคนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เรานะครับ นั่งย่อ นะครับ หัวเข่าข้างหนึ่งนะครับ นะ รับน้ำหนักถ่ายเทน้ำหนัก ไว้อีกข้างหนึ่งนะครับให้ชันเข่า นะครับ นะไว้ด้านหน้านะครับ ทิศทางแรกให้เรา นะครับ โล้ตัวไปด้านหน้าก่อน นะครับโดยให้ขาด้านหลังนะครับ ขนานไปกับพื้นอย่ายกนะครับอย่ายก ให้ติดชิดพื้นไว้ นะน้ำหนักอยู่ที่หัวเข่า นะครับแล้วก็โล้ตัวไปที่ขาด้านหน้านะครับเบาๆนะครับ และให้มีความรู้สึกว่าตึงนะครับบริเวณขาหนีบ ด้านใน นะของขาด้านหลังที่เราถ่ายเทน้ำหนักลง นะครับแล้วค้างไว้สัก10วินาที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับถ้ามีความรู้สึกว่าตึงแล้วนะครับคราวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับจากทิศทางด้านหน้านะครับให้เฉียง45องศาไปด้านข้าง นะครับ นะแล้วเราก็โล้ ตัวถ่ายเทน้ำหนักไปที่ขาด้านหน้า นะครับ ขาด้านหลังเราก็เหมือนเดิมครับอย่ายก จากพื้นแล้วก็ กดน้ำหนักลงนะครับ บริเวณ ด้านกลางนะครับ นะ ค้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับจำไว้นะครับ เอาแค่มีความรู้สึกว่าตึงๆ นะอย่าให้มีความรู้สึกว่าเจ็บ นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เปลี่ยนจากมุมเฉียงไปเป็นมุมด้านข้าง นะครับมุมด้านข้าง กับให้ขนานนะครับให้เป็นแนวขนานกับลำตัว แล้วก็ ถ่ายเทน้ำหนักตัวครับ แล้วก็ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ นะทำอย่างนี้นะครับทั้งสองข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทำอย่างนี้นะครับทั้ง3มุมด้านหน้า เฉียงแล้วก็ด้านข้าง นะครับเอาแค่มีความรู้สึกว่า มีความตึงๆบริเวณขาหนีบด้านใน นะครับทำอย่างนี้ทุกครั้งก่อนการออกกำลังกายและการเล่นกีฬานะครับสำหรับครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ